นานกว่าไอ้เจตนานี้มันจะก้องขึ้นในใจเราเชื่ออย่างนี้นะเอ้า ก่อนละหมาดเนี่ยนึกเอาข้าพเจ้าละหมาดฟัรดู แล้วก็ตักเบรว่าให้ชัดอัลลอฮุอักบัรจบ ไม่ต้องมีใหม่ถ้ามีใหม่แสดงว่าเราบ้า ก็ว่าไปแล้วล่ะเขาให้ว่าอัลลอฮุอักบัรเรากับสาวว่าตัวเองยังไม่ว่าของมีว่าไม่มีเนี่ย ไม่ได้ตำหนิตัวเองเลยตำหนิว่าเราบ้าแล้ว นะ ของที่เขาใช้ให้เรากล่าวอัลลอฮุอักบัรถามตัวเองกล่าวอย่างกล่าวแล้วแล้วกัน จบแค่นั้นเองนะพอเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องร้ายมันเท่ากับเราทารุณตัวเองนะ ทารุณตัวเองเพราะไม่มีความสุขหรอกคนเจอสภาพอย่างนี้เนี่ยโอ้ยทำก็แล้วไม่แล้วเอาใหม่วะนะหันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวาเราจะเห็นท่าทีที่มัน กังวลนะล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 ังหันซ้ายหันขวา นะมีใครจะเห็นไหมตัวเองนะทำร้ายตัวเองทรมานตัวเองนบีบอกลาตุชัดดิดูอะลาอันฟุซิกุมฟะยุชัดดะอะลัยฟะยุชัดดะอะลัยกุมอย่าไปทำเกินเลยขอบเขตมันจะเป็นการลงโทษเป็นการทรมานตัวเองนะไอ้นี่เรื่องร้าย เพราะไอ้ชักไอ้การสงสัยตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะพาไปสงสัยเรื่องใหญ่กว่านี้อีกมันเป็นอันตรายและมันเป็นที่ตำหนิมันเป็นที่สนุกของคนที่พบเห็นเด็กๆบางคนนี่มันจ้องมองเลยเห็นคนอาบน้ำละหมาดคนละหมาดแล้ววัสวาซามันก็เอามาหัวเราะกัน เอามาหัวเราะกันเป็นที่สนุกนะเราก็ไม่เอาเราต้องอะไรเราต้องนึกถึงข้อด้อยข้อเสียเหล่านี้เราจะได้ออกห่างยาใหญ่เลยตัวเดียวนะนั่นก็คือไม่ตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกังวานขึ้นในตรงนั้นไม่เคลียร์นะเสียงตรงนี้ไม่ชัดไม่ต้องชัดแล้วเรื่องของฉัน นะแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะลืมไปเอง มันก็จะลืมไปเองแล้วก็สาว่ามันไม่ยากขนาดนั้นอยู่อ่ะมันไม่ยากขนาดนั้นอาบน้ำหาเพื่อนนะหาเพื่อนอาบน้ำละหมาดเอาเฝ้าหน่อย นะไอ้เพื่อนก็เฝ้า พออาบน้ำละหมาดจะล้างครั้งที่สี่บอกพอแกล้างแล้วจบต้องเชื่อเพื่อนถ้าเรารู้สึกว่าเราทำเองแล้วมันไม่แล้วต้องมีผู้ช่วย นะต้องปรารถนาดีต้องมาตั้งใจที่จะแก้กันอย่างนั้นเพื่อนมันจะคอยกำกับเอ้ยแกล้างหน้าแล้วพอไม่ต้องแล้วเราก็ทำตามอย่างนั้นแล้วก็ลืมจบนะอาบน้ำก็เหมือนกันราดโคมสองโคมสามโคมสี่โคมเรียบร้อยนะไม่ต้องไปตามดูตรงนั้นทั่วไหมตรงนี้ทั่วไหมมันคนละเรื่องกับชุยนะ ไอ้ชุยเนี่ยก็คือไม่สนใจอะไรเลยแต่นี่เมื่อมันทั่วแล้วก็ไม่ต้องไปขุดคุย เมื่อมันทั่วแล้วก็ไม่ต้องไปขุดคุยเวลาตักเบรเขาก็ว่าแค่คำว่าอัลลอฮุอักบัรแค่นั้นจบนะ อ้าวอย่างที่เป็นคำถามก็คือเราจะตักลีด ไอ้ตักลีดก็คือปฏิบัติตามแนวทางของผู้รู้ที่เขามีการอิจติฮาดแล้วมีช่องทางไหนบ้างหนึ่งจากช่องทางนี้ก็คือสิ่งที่บรรดาอาอิมมะฮานาฟียะห์ได้บอกกล่าวเอาไว้นะแล้วก็ อาอิมมะท่านอื่นๆก็เช่นเดียวกันว่าการตั้งเจตนาก่อนการกระทำเพียงเล็กน้อยไอ้ก่อนหมายถึงไง ก่อนโดยที่ไม่มีอื่นไม่แทรก เราตั้งเจตนาอยู่และเดินไปกินน้ำเอาไอ้นั้นมีอื่นมาแทรกแล้วเราตั้งเจตนาว่าเราจะละหมาดซุรีและเราก็ไม่ไปไหนจากนั้นเราอัลลอฮุอักบัรใจมันจะแวบไปคิดเรื่องอื่นไม่สนใจแต่เราไม่ได้เปลี่ยนจากเจตนาเดิมเข้าใจไหมเดี๋ยวเผลอไปคิดเรื่องนะนกตัวนั้นอาหารมื้อนี้หน่อยเดียวจะเข้าใจว่าตัวเองเปลี่ยนเจตนาไม่ได้เปลี่ยนอย่า ไปหลงนะ ถ้าเราไม่ได้ไปทำกิจกรรมอื่นเรายังอยู่ตรงนี้ถือว่าเรายังอยู่ในเจตนา เขาอนุญาตให้ตั้งเจตนาก่อนการกระทำเล็กน้อยนะสำหรับคนที่มันเกิดปัญหาประสบกับภาวะบางอย่างที่มันเป็นวิกฤตเนี่ย ก่อนที่จะยืนละหมาดเราก็นึกตั้งใจเลย นะและเราก็ไม่ได้ยกเลิกความตั้งใจนั้นข้าพเจ้าละหมาดฟัรดูซูรี จะว่าด้วยก็ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นการกำกับจิตใจอัลลอฮุอักบัรเฮ้ย เนียดไปหรือเปล่าตอนละหมาดไม่ต้องสนใจแล้วเพราะเราไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจเดิม นะและจากนั้นพอมันง่ายพอมันง่ายพอมันง่ายเราจะรู้สึกว่าระหว่างที่เราอัลลอฮุอักบัรคำสั้นๆเนี่ยเจตนามันมาครบเลย มันมาครบเลยต้องตั้งใจนะตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆ แล้วมันก็จะสำเร็จได้อย่างง่ายได้นะมันก็จะสำเร็จได้อย่างง่ายได้อ่ะเราอ่านข้อ2ต่อหน่อยหนึ่งนะ Dan keduanya ข้อที่สอง membasuh mukanya ล้างใบหน้าข้อที่หนึ่งก็คือการนะ การ ตั้งเจตนาข้อที่สองก็คือล้างใบหน้า เขาว่าไงนะ Dan membasuh mukanya sekaliannya การล้างใบหน้าให้ทั่ว ไอ้ทั่วนี่จากตรงไหนถึงตรงไหนล่ะ Daripada tempat tumbuh rambut kepala hingga dagunya ตั้งแต่จุดกำเนิดนะของเส้นผมที่ศีรษะเราเรียกว่าตีนผมตรงนี้ ไอ้นี่ใบหน้าเขากำลังพูดถึงฮัดดุลวะจฮีขอบเขตของใบหน้าแหละ ขอบเขตใบหน้าเนี่ยเริ่มจากจุดที่เส้นผมมันขึ้น นะ hingga dagunya จนกระทั่งถึงคางตรงนี้ ไอ้นี่นะ dan dua tulang gerahamnya pada panjangnya และตรงไหนระหว่างสอง dua tulang gerahamnya สองอะไรสองกระดูกกรามของเขาไอ้สองกระดูกกรามเนี่ย ไอ้กรามคืออะไรกรามคือกระดูกที่ฟันซี่ล่างมันขึ้นตรงนี้ นะเขาเรียกว่าละยานข้างนี้เขาเรียกว่าละยุนข้างนี้เขาก็เรียกว่าละยุนมันบรรจบตรงนี้เขาเรียกซักนุนดากูนะไอ้ตรงนี้เนี่ยจากตีนผมจนถึงคางของเราจุดบรรจบของสองกรามตรงนี้ นี่คือขอบเขตใบหน้า pada panjangnya ตามทางตรงตามทางยาว Dan antara dua anak telinganya pada bibirnya และระหว่างสองไอ้เนี่ย นะไอ้ติ่งที่มันขึ้นมาตรงหูไอ้กระดูกตรงเนี้ยตามด้านตามแนวขวาง ปรากฏว่าเราตอนนี้เราได้ขอบเขตของใบหน้าและทางตรงลงมาจากตีนผมจนกระทั่งถึงปลายคาง ทางขวางจากนะกระดูกหูอันเล็กตรงนี้เนี่ย anak telinga เนี่ยจนกระทั่งถึงหูอีกข้างหนึ่งตามแนวขวางเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ทางยาวก็จะต้องยาวกว่าทางขวางเสมอมีอย่างเดียวนั่นก็คือใบหน้าของคน อย่างเดียวในโลกนี้ไปหาได้ที่ตามขวางยาวกว่าตามยาว ทางขวางมีความยาวมากกว่าตามยาวหน้าของคนเนี่ยถ้าตามยาวหนึ่งคืบ หนึ่งคืบ แต่ถ้าตามขวางน่ะคืบครึ่ง นะวัดได้มันจะเท่ากับคืบกับอีกครึ่งหนึ่งตามขวางจะยาวกว่า ตามยาวเสมอทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในโลกเนี่ยไอ้ทางยาวมันก็จะต้องยาวกว่าไม่งั้นจะไม่เรียกทางยาวแต่มีแต่ใบหน้าเท่านั้นที่วัดกันตามแนวนอนตามขวางเนี่ยนะมันมีความยาวมากกว่า มันเท่ากับ คืบหนึ่งกับครึ่งตามขนาดคืบของเจ้าตัวนั่นแหละทรงหน้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คือขอบเขตของใบหน้า จากนั้นเขาบอกว่าไง dibasuh bulunya จะต้องล้างทุกเส้นขน dan kulitnya แล้วก็ผิวหน้า dan di hadapan hidungnya แล้วก็นะด้านหน้าที่มองเห็นนะของจมูกของคนเนี่ย ด้านหน้าของจมูกเนี่ยส่วนหน้าของจมูกเนี่ยก็จะต้องล้างหมายถึงไอ้ส่วนในเนี่ยไม่เกี่ยว dan dua ekor matanya แล้วก็หางตาตรงนี้ก็จะต้องล้างต้องให้โดนให้สัมผัสน้ำ dan segala bulu yang tumbuh di dalam had muka นะ และก็ทุกเส้นขนที่มัน งอกขึ้นมาบนขอบเขตของใบหน้าจะต้องล้างหมดทุกขนบนใบหน้า มาไล่กันบาเตนอย่างที่บอกว่าอย่างงดงามนอกเสียจากส่วนใน ส่วนลึกหรือว่าชั้นใต้เนี่ยของเครา ไอ้ตรงนี้ยกเว้น jika amat lemak นะ jika amat lebat janggutnya ถ้าหากว่าไงถ้าหากว่าเคราของเขานั้นหนา นะ ภายใต้เนี่ยชั้นล่างของเคราเนี่ย ถ้าตรงนั้นไม่จำเป็นต้องล้างกรณีไหน jika amat lebat janggutnya กรณีที่เครานั้นมันดกหนาไอ้ดกหนาวัดกันยังไงวัดกันตรงที่ระยะสนทนาคนนั่งคุยกันเนี่ย